นะครับ เพราะใช้สมุนไพรเนี่ยผมก็เลยได้รับการถ่ายทอดตั้งแต่เด็กๆนะครับเด็กๆแล้วก็ได้รับการอบรมตั้งแต่เด็กๆนะวิธีแล้วหมอคุณพ่อมักจะสอนว่าการจะเป็นหมอเนี่ยทำยังไงมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ มีค่า
ค่ะ
มีความเชื่อถือ เพราะฉะนั้นคุณพ่อผมจะสอนผมตั้งแต่เด็กเสมอ เวลารักษาใครอย่าโกหก
ค่ะ
คำว่าโกหกคำนี้หมายถึงว่าอะไร นะหมายถึงว่า เองอ่ะเป็นโรคเกณฑ์ชำนาญโรคอะไรรักษาโรคนั้น
ค่ะ
โรคอะไรที่ไม่ชำนาญอย่ารักษาเพราะมันจะทำให้เสียชื่อ
ค่ะ
นะครับเพราะโรคมันมีมาก เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องสมุนไพรของผมเนี่ยก็บางส่วน ซึ่งก็เรียกว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ นะฮะจะมีความรู้เรื่องการใช้สมุนไพรรักษา
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเพราะอยู่กันมาหลายสิบปี เห็น คนรุ่นเก่า เก่าๆเนี่ยที่เขาเป็นบรรดาอาจารย์หรือที่เพื่อนเตี่ยต่างๆเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ย นะเวลามีโรคอะไรเขาจะรักษายังไงใช้ยาอะไรเนี่ยนะเรามักจะได้ยินและมักจะได้รับการอบรมสั่งสอนมา เพราะฉะนั้นสมุนไพรหมอเส็งทุกชนิด มีคำว่าตามหมอเส็งนะครับ
ค่ะ
ผมบอกว่าเชื่อถือได้ฮะ มีสรรพคุณตามที่บอก ผมเป็นคนทำสมุนไพรออกมาขายเมื่อไหร่ หรือรักษาคนไข้เมื่อไหร่ สมมติรักษา คนไข้มาหาผม
ค่ะ
อะไรที่ชำนาญและรักษาได้ผมจะบอกอันนี้รักษาได้
ค่ะ
อะไรที่หายก็บอกว่าหายอะไรที่เบาลงก็จะบอกว่าเบาลง เพราะโรคทุกอย่างไม่สามารถทำมัน ให้มันหายสนิทหรือหาย เรียกว่า หายไปเลยได้บางอย่างมันก็ไม่ได้นะครับบางอย่างการรักษาทำให้โรคหายได้เพราะฉะนั้นยาตามหมอเส็งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จึงมีคุณภาพ มันจะแพงหน่อยนะครับ ท่านซื้อแล้วก็คุ้มค่าครับ เพราะท่านเสียเงิน1 บาทกับยาหมอเส็งท่านจะได้ค่าตอบแทน ทางสรรพคุณเนี่ยนะครับตามที่ท่านต้องการเนี่ยถึง10 บาทหรือ100 บาท
ค่ะ
ท่านซื้อยาหมอเส็งใช้หมอท่านไม่เสียเปรียบหมอเส็งหรอกครับนะครับเพราะผมเองก็ เป็นคนโบราณน่ะพูดอะไรก็พูดแต่ตามตรง
ค่ะ
และเนื่องจากสมุนไพรเนี่ย มันไม่มีใครมา มาบรรยายให้พวกเราเข้าใจเนี่ย นะฮะหรือประชาชนเข้าใจเนี่ยนะครับน้อยมาก ผมเองผมว่าอายุมากแล้ว84แล้วหัวงอกแล้ว นะครับเรียกว่าแก่แล้วนะครับก็อยากจะเอาความรู้ตรงเนี้ย ค่อยๆมาถ่ายทอด นะครับให้ท่านผู้ชมเข้าใจ
ค่ะ
นะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่า สมุนไพรนะครับ
นี่ค่ะสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยนะคะ
อย่างเดียวรักษาไม่โรคนะครับไม่จะอย่างไหนแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะเลือกมาได้อย่างไหนก็รักษาโรคไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าท่านเป็นโรคเบาๆอย่างนี้ใช้ได้ นะครับและคำว่า ยาแผนโบราณ ได้สรรพคุณช้าไม่จริง นะครับแล้วบอกว่ายาแผนโบราณจะแพ้ยาเคมีต่างๆก็ไม่จริงฮะ บางอย่างเราชนะเขา
ค่ะ
บางอย่างเราแพ้เขา นะครับ บางอย่างเราแพ้เขาเพราะฉะนั้นท่านเวลาเลือกซื้อสมุนไพรเนี่ยท่านต้องเลือกแล้วต้องใช้ดูว่ามันได้ผลจริงไหม คนทำสมุนไพรเป็นนะครับ เขาทำออกมาแต่ละขนาน นะหรือแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเขาจะบอกท่านผู้ชมได้เลยว่า ไอ้ยาสมมติว่าผมทำโคยูวันเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะโควิดเนี่ย
ก็ต้องนี่ค่ะ
มันมีสรรพคุณยังไงอย่างเงี้ย ผมบอกท่านชัดเจนได้
ค่ะ
ไม่ใช่บอกมั่วนะครับ แล้วท่านไปใช้ตามที่ผมบอก นะสรรพคุณก็จะมีตามผมบอก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสรรพคุณสมุนไพรผิดพลาดไม่ได้ครับ เว้นจากคนทำไม่เป็นหรือคนทำมา ทำเพื่อเงิน อันเนี้ยเขาจะพูดยังไงก็ได้
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยท่านซื้อไปกินแล้วไม่ดีต่อว่าผมได้เลย
ค่ะ
แถมคืนได้นะครับผมเนี่ย นะครับ ถามว่าในชีวิตนี้ มันมีคนมาคืนไหมมีแต่น้อยมาก ผมเป็นคนไม่โกหก เพราะคนเราเนี่ยทำอะไรแล้วแต่ ไม่ได้ 100% นะครับ
ค่ะ
นะแต่สมุนไพรหมอเส็งยังไงก็ต้องได้ถึง 90% นะครับ และก็อยากจะเรียนอีกอันนึงให้ท่านเข้าใจนะครับ
ค่ะ
สมุนไพรอย่าง สมุนไพรแต่ละตำรับเนี่ยมียามีสมุนไพรหลายชนิด เพราะบางทีเนี่ยอย่างโคยูวันเนี่ย
ค่ะ
ทำจาก
กระชายขาวค่ะ
ไอ้ขมิ้นกระชายขาว
นี่นะคะค่ะ
ท่านต้องอย่าลืมนะครับ มันไม่ใช่กระชายขาวอย่างเดียว
ค่ะ
มันมีอีกหลายอย่างที่ผสมอยู่ นะครับเพราะ สรรพคุณของ กระชายขาวหมอเส็งหรือโคยูวันเรียกว่าอย่างเดียวกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
คำว่าโคยูวันก็คือกระชายขาวของผม แต่ของผมมีส่วนผสมต่างหาก ทำให้มันสามารถ ไปบรรเทาโรคหลายๆอย่าง ที่จะเกิดจากไวรัส
ค่ะ
นะครับอันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมต้องระวังนะครับตอนนี้ฝนมาอย่างนี้นะครับ
อากาศชื้นด้วยนะคะค่ะ
อย่างนี้นะครับแล้วลมมาอย่างนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ท่านรักษาสุขภาพให้ดี
กาดอย่าตกนะคะ
เพราะยิ่งอากาศอย่างนี้ โควิดติดง่ายครับ
ค่ะ
ครับโควิดติดง่ายมากนะครับนะเพราะถ้าท่านที่เป็นโควิดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ พยายามอย่าให้มีหวัด ท่านต้องป้องกันหวัดไว้ก่อนตอนนี้หวัด
อย่าให้มีโรคแทรก
ไอ้โรคแทรกของโควิดที่น่ากลัวคือ
ใช่ค่ะ
หวัดน้ำมูกไหลไอมีเสมหะ
ค่ะ
นะครับเพราะโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเล่นงานก่อนเลยก็คือไอ้เรื่องทางลมหายใจเนี่ยเพราะมันมากับทางลมหายใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันต้องผ่านเสมอผ่านทางลมหายใจเพราะมันจะเข้าสู่ปอดได้ง่าย เพราะฉะนั้นโควิดทุกวันนี้ทุกคนกลัวว่าโควิดลงปอด
ค่ะ
ถามว่า ถ้าเป็นใหม่ๆนะ ที่ปอดไม่ดีเนี่ยที่มีเริ่มไออ่ะ
ค่ะ
มีเริ่มไอเงี้ยนะครับ
มีแล้วค่ะมีคำถามละ
มีเริ่มไออย่างนี้นะต้องอย่าลืมนะมีเริ่มไอมีเสมหะมากเนี่ย
ค่ะ
หรือท่านที่เป็นไซนัสนะ นี่นะครับท่านต้อง อาศัย โคยูวัน